รัสมาลัยอะครับเป็นขนม tradition เนาะของประเทศ India ครับคือทุกครัวเรือนหรือว่าทุกๆร้านอาหารเนี่ยก็จะมีขนมแบบนี้แหละ เรียกว่าขนมรัสมาลัยคือถ้าเปรียบเทียบกับขนมไทยก็อารมณ์แบบ เป็นบัวลอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบหากินได้แบบตามแบบทั่วไปเลยแล้วก็แต่ละบ้านก็จะมีสูตรที่ไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับผมโอมอนุวัฒน์เบญจชาตินะครับจากสาขาประตูผีนะครับ
สวัสดีครับยีนนะครับพงษ์พักวีรชาติธวัชชัยนะครับบาริสต้าจากสาขาประตูผีนะครับเราสองคนเป็นเจ้าของ เครื่องดื่มที่ชื่อว่า Rasmalai Cold Brew นี้นะครับ ตั้งใจจะนำเสนอขนมรัสมาลัยอะครับเป็นเหมือนประตูสู่ drink ของเราซึ่งก็จะมี inspiration มาจาก เครื่องเทศของ India เนาะ
ตัวขนมรัสมาลัยเนี่ยเราก็ได้ หาวิธีการทำเป็นแบบดั้งเดิมเลยก็คือเพื่อที่จะให้ คนที่ได้ทาน drink ของเราเนี่ย ได้รู้จักกับตัวขนมรัสมาลัยนะฮะซึ่งก็เป็นขนมที่สามารถหาพบได้ทั่วไปที่ India หรือไม่ก็ที่ไทยเองที่เป็นร้านอาหาร India ครับเพราะว่าตัวขนมรัสมาลัยเนี่ยมันก็จะอยู่ใน เมนูของตามร้านอาหารอินเดียทั่วไปอยู่แล้วเป็นเมนูขนมหวานไว้ทานหลังจากทาน อาหารอินเดียเสร็จ ส่วนตัวไซรัปมาซาล่านะครับวิธีการทำเราก็ใช้ผงมาซาล่า homemade เนี่ยที่เราได้ มาต้มครับรวมกันกับน้ำตาล กระวานเขียวแล้วก็ยี่หร่าหวานต้มรวมกัน ให้เป็นตัวไซรัปแล้วก็เราก็กรองครับกรองแยกกากทั้งหมดเนี่ยออกจากกันแล้วเราก็จะได้ไซรัปมาซาล่าที่มีรสชาติเข้มข้นแล้วก็มีความหวาน
ก็ในส่วนบนของ drink เนี่ยก็จะมีครีมกุหลาบนะครับซึ่งเราก็จะมีส่วนผสมของชากุหลาบกับวิปปิ้งครีมมาผสมกัน
ผสมกัน
ครีมเนี้ยก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบอบแห้งแล้วก็ถั่วพิสตาชิโออันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของพวกเราตรงที่แบบถ้าเราเห็นวัดหรือเห็นอะไรที่ India เนี่ยจะเป็นแบบสีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราก็เลยเหมือนเลือกส่วนเนี้ยครับเข้ามาอยู่ใน drink สำหรับขนมรัสมาลัยนะครับวิธีทำก็จะซับซ้อนนิดนึงตรงที่ มันมีหลายๆวัตถุดิบ ผมจะเล่าตั้งแต่แบบแรกๆเลยละกันคือเราจะเอานมวัวเนี่ยนมพาสเจอร์ไรซ์ของเราเนี่ยครับไปต้มแบบในระยะเวลาที่แบบนานเลยต้มให้เดือด
ต้มให้เดือด เดือดฟูขึ้นมาเลย
พอนมได้ฟูขึ้นมาเสร็จเนี่ยเราจะใส่น้ำส้มสายชู นะครับซึ่งมีกรดแบบที่สูงมากเนี่ยใส่ลงไปปุ๊บแล้ว นมกับน้ำเนี่ยก็จะแยกออกจากกัน แล้วเราก็เอามาพัก แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปเพื่อน็อกมัน น็อกการสกัดมันประมาณนี้ แล้วเราก็เอาทุกอย่างเนี้ยไปกรองและล้างน้ำเพื่อเอากลิ่นน้ำส้มสายชูออก นะครับ แล้วก็เอา
ก้อน
แป้งอันเนี้ยแป้งชีส India เนี้ย
มีชื่อแป้งชื่อนี้มีชื่อมัน
ใช่ เขาก็จะเรียกชื่อนี้ว่า
เฉนาใช่
เฉนานั่นแหละครับเอาแป้งเฉนาเนี้ยมาผึ่งก่อน
มันจะ
ให้มันแบบคลายความชื้น แล้วก็รวบแป้งเนี้ยเป็นก้อน แล้วก็นวด
นวด
นวดจนกว่า เนื้อมันจะเข้ากันครับ แล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆ ซึ่งวิธีการปั้นก็จะ ต้องมีวิธีอีก
วิธีการต่อไปเราก็ นำไปต้มครับต้มกับน้ำตาลต้มกับน้ำตาลที่เดือดทำน้ำตาลน้ำมาต้มรวมกันให้เดือดแล้วก็ใส่ตัวก้อนรัสมาลัยลงไปแล้วก็ไปแช่ไว้ในนมที่เรา infuse เครื่องเทศไว้
ถ้าเราบอกว่า texture ของไอเฉนาเนี้ยมันเป็นแบบไหน มันก็จะเป็นแบบเหมือนทองหยอดเนาะ
ทองหยอดทองหยิบทองหยอด
ทองหยิบทองหยอด ใช่ สำหรับวิธีการดื่ม drink นี้นะครับ เราก็จะแนะนำให้กินขนมรัสมาลัยก่อนเลย แล้วก็เพื่อเป็นแบบเหมือนเรามาทำความรู้จักกับประเทศ India แล้วกัน
ใช่
พอเราได้กินขนมรัสมาลัยเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ถึงเครื่องเทศต่างๆแล้ว แล้วก็แนะนำให้ยกดื่มครับ พอยกดื่มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นกุหลาบที่อยู่ข้างบน เราก็จะได้ความเป็นเครื่องเทศเป็น after taste ครับ ใช่ แล้วก็จะได้เคี้ยว texture ของถั่วที่ถูกโรยอยู่ข้างบนด้วย อยากให้ทุกคนมาลองฮะ เพราะว่าค่อนข้างจะ พิเศษแล้วก็ หากินได้ยากนิดนึง
พอบอกว่าเป็น ได้ inspire มาจากอาหาร India ทุกคนอาจจะตกใจว่าแบบอ๋ออาหาร India จะต้องมีกลิ่นเครื่องเทศที่รุนแรงนู่นนี่นั่นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับอาหาร India ที่เราว่าเนี่ยเราทำมาจากขนม India ซึ่งขนม India ก็ไม่ได้มีกลิ่นเครื่องเทศที่มันรุนแรง
นะครับ ก็อยากจะให้มาลอง สิ่งเนี้ยที่เราเรียกว่า Rasmalai Cold Brew เป็นสิ่งใหม่นะครับ แล้วก็จะขายในเดือนนี้เนาะเดือนมิถุนา
มิถุนายน
ครับผม
ก็จริงๆแล้วก็สามารถมาลองได้ที่ร้าน Roots ทุกสาขานะครับ